แค่เพียงคนคนนี้ ยินดีที่ได้รักเธอ อื่นใดนั้น มันไม่เกี่ยว
เป็นยังไงบ้างครับคุณเพรียว หนูพิมมาลาหลานผมน่ารักดีไหมครับ
โอ้โห เด็กเล็กๆนี่ต้องเรียกว่าน่าเกลียดน่าชังน่าจะดีกว่านะครับจะได้เลี้ยงง่ายๆ
เพรียวเขารู้ดีเหมือนเขาเคยมีลูกมาก่อนเลยนะน้ำ
โอ้โห คุณนูแซวผมแบบนี้เนี่ยเอามีดมาตัดหัวผมเลยดีกว่าไหมครับ คุณน้ำครับ ผมคุยกับไข่แก้วแล้วนะครับ ไข่แก้วเขาตกลงที่จะกลับมารับตำแหน่งแทนคุณน้ำแต่ว่าคงจะต้องเป็นเดือนหน้า เพราะว่าตอนนี้ไข่แก้ว เขากำลังจะแต่งงาน
พี่ไข่แก้วกำลังจะแต่งงานเหรอคะ <laughs> แล้วเมื่อไหร่ล่ะคะ น้ำอยากจะไปแสดงความยินดีด้วยอะค่ะ
คุณน้ำได้ไปแน่นอนครับถึงตอนนั้นแล้วเนี่ยคุณน้ำก็คงจะแข็งแรงขึ้นแล้วล่ะ คุณน้ำครับ ผมมีของขวัญ มารับขวัญหลานด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่เพรียว
เจ้าของชื่อที่เขาชื่อเหมือนเด็ก ไม่รู้เขาจะมีเวลาว่างมาเยี่ยมเด็กบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
สวัสดีครับคุณผู้หญิง อยู่บ้านด้วยเหรอครับเนี่ย ไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงกำลังทำอะไรอยู่เหรอครับ
ฉันกำลังช้อปปิ้งออนไลน์ให้หลานสาวฉันอยู่ไงล่ะจ๊ะ
โอ้โห ให้เด็กด้วยนะเนี่ย
เป็นไงล่ะ หลานสาวฉันน่ารักน่าชังไหมล่ะ
ก็น่ารักอยู่แล้ว ว่าที่ลูกสาวผมนี่
นี่ น้อยๆหน่อยนะยะ หนูน้ำเพิ่งจะคลอดลูกมาแมบมดลูกยังไม่ทันได้เข้าอู่เลยคิดจะทำเกมบุกแล้วหรือไง
นี่คุณ ผมรอมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าความอดทนเป็นเลิศแล้วนะคุณ คุณดูสิ ว่าผมเตรียมอะไรไว้กับคุณน้ำบ้าง ถ้าคุณน้ำตอบตกลงตอนเนี้ย ผมมั่นใจได้เลย ว่าคุณน้ำจะไม่น้อยหน้าใครทั้งนั้น
ย่าพ่อมหาเศรษฐี100 ล้าน
ฮัลโหลเต็ม
กลับมาแล้วเหรอเพรียว พอดีเลยนี่เต็มก็กำลังจะกลับเหมือนกัน
อ้าวถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวผมไปส่งเต็มที่ศูนย์เองนะ
ไม่ต้องหรอกเพรียว มีแค่ยาของพวกผู้ป่วยที่ศูนย์เท่านั้นเองไม่หนักเท่าไหร่หรอกจ้ะ
ให้ผมไปส่งเธอเต็มผมอยากไปกราบหลวงลุงแล้วก็ไปที่ศูนย์ด้วย ผมไม่ได้ไปที่นั่นมาตั้ง 2-3 อาทิตย์แล้วนะ
โอเคก็ได้จ้ะ
จ้ะ นี่คุณ คอยเฝ้าบ้านให้ผมด้วยนะ ผมขอแต่งตั้งให้คุณเป็นเจ้าที่เจ้าทางประจำบ้านโอเค
ลามปามใหญ่แล้วนะเยี่ยเพลียว
<laughs> แล้วถ้าคุณทำงานดีเนี่ยนะผมจะตั้งศาลสีชมพูลายคิตตี้ไว้ให้หน้าบ้านโอเค
นี่ นายเพลียว รู้จักที่ต่ำที่สูง
ผมเห็นเต็มปรับตัวได้แบบนี้ก็ค่อยสบายใจหน่อย ตอนแรกผมยังเป็นห่วงอยู่เลย ว่าเต็มจะทนอยู่ในที่เงียบๆขนาดนี้ได้หรือเปล่า
ที่เงียบๆแบบนี้แหละเพรียวทำให้เต็มได้เห็นคุณค่าของตัวเอง ขอบใจเพรียวมากเลยนะที่ตั้งศูนย์พักฟื้นขึ้นมา ถ้าไม่อย่างนั้นเต็มก็คงไม่รู้หรอกว่าความสุขสงบมันเป็นยังไง
ผมก็แค่อยากจะทำบุญให้พ่อ แล้วก็ ชดเชยให้เต็มบ้างเท่านั้นเองอะ เพราะถ้าผมไม่เจ้าชู้ เต็มก็คงจะไม่ต้อง ไปคบกับคุณสอนสิทธิ์จนติดโรคนี้มาได้อะ
ผิดแล้วล่ะเพรียว ตอนนั้นเต็มทะเยอทะยานจะตายไป ถึงเพรียวจะไม่เจ้าชู้แต่ให้สิ่งที่เต็มต้องการไม่ได้ เต็มก็เลิกกับเพรียวอยู่ดี ถึงเต็มต้องตายเพราะโรคนี้ แต่มันก็สอนให้เต็มเข้าใจอะไรหลายอย่างเลยนะ โดยเฉพาะสัจธรรมของชีวิต ที่ว่า ไม่มีใครเอาอะไรติดตัวไปได้เลยตอนตาย
บ้านพี่เพรียวนี่สวยจังเลยนะคะ
คุณน้ำชอบก็บรรลุวัตถุประสงค์ของเจ้าของบ้านแล้วล่ะครับ ผมตั้งใจซื้อบ้านหลังนี้ไว้ ก็เพื่อคุณน้ำ กับหนูพิมพ์นะครับ ผมรักคุณน้ำนะครับ และผมก็พร้อม ที่จะดูแลคุณน้ำและลูกอย่างดีที่สุด คุณน้ำจะให้โอกาสผมได้หรือยังอะ
แล้วพี่พิมพ์ล่ะคะ
พิมมาลาน่ะเหรอครับ นี่คุณน้ำอย่าบอกนะ ว่าคุณน้ำยังคิดว่า ผมกับพิมมาลายังเป็นแฟนกันอยู่
ก็สิ่งที่น้ำเห็นน่ะ มันก็ทำให้น้ำตีความเป็นอย่างอื่นไม่ได้นี่คะพี่เพรียว พี่เพรียวคะ ถ้าน้ำจะต้องเริ่มต้นชีวิตคู่กับใครอีกครั้ง น้ำจะต้องมั่นใจในตัวเขาที่สุด เพราะมันจะเป็นโอกาสสุดท้าย ที่น้ำจะให้กับตัวเอง แล้วก็หนูพิมพ์
<laughs> สมน้ำหน้า กันล่อนนักมันต้องเจออย่างนี้แหละ กรรมตามสนองแท้ๆเลย
นี่คุณ หยุดซ้ำเติมผมสักทีได้ไหมแค่นี้ผมก็กลุ้มใจจะตายอยู่แล้ว อุตส่าห์รอมาตั้งนานน่ะกลับต้องมาตกม้าตายเพราะเรื่องแบบเนี้ย คุณน้ำนะคุณน้ำไม่ฟังกันบ้างเลย ใครเลยจะไปกิ๊กกับตัวเองได้
นี่ แทนที่จะต่อว่าลูกสาวฉัน นายน่าจะชื่นชมมากกว่านะ ว่าหนูน้ำไม่เคยคิดจะแย่งของของใคร
ผมผิดเองแหละ ที่ใช้พิมมาลาไปล้วงความลับจากคุณน้ำอ่ะ แค่นี้ใช่ไหมที่คุณต้องการจะสอนผมถ้าใช่ก็ช่วยหาทางออกช่วยผมสักที ผมสำนึกผิดแล้วโอเค
นายอยากจะแสวงหาผลประโยชน์จากพิมมาลาเองช่วยไม่ได้ นายก็ต้องรับผลที่เกิดขึ้นแบบนี้แหละ
โอเค เรื่องทุกอย่างตอนนี้มันจบแล้ว ผมไม่ยื้อต่อไปแล้วล่ะ ผมจะไปสวนขวัญกับคุณเดี๋ยวนี้เลย
ได้สิ มีคนคนหนึ่งเขาก็รอเจอนายอยู่นานแล้ว
ใครอ่ะ
ออกไปสิแล้วนายก็จะได้เจอ
ก็ถามเพรียวได้เลยนะคะ
เขารออยู่นู่นไง